ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกต้องตามที่เราคุยกันเนาะ ตามแพทเทิร์นที่หยกเขียนให้ดูเมื่อสักครู่นี้ เอาให้ดูนะคะ ลายมืออาจจะไม่สวยต้องขออภัยในการเรียนรู้ <laughs> ก็จะเป็นโซ่ สิบเอ็ด โซ่ แล้วถัก X สิบ X ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแถวที่สอง แถวที่สองขึ้นต้นก็ต้องมีโซ่ขึ้นต้นหนึ่งตัว หนึ่งหลักก่อน แล้วจึงถัก X ไป สิบ หลักนะคะ อ่า ใส่เข็มโครเชต์เข้าไปค่ะ ตอนนี้เราได้แถวที่หนึ่งนะคะ X สิบ หลักนะคะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ แล้วดึงลอดห่วงออกมา อันนี้คือหนึ่งโซ่นะคะ เราต้องการเพียงแค่หนึ่งโซ่นะคะ กลับชิ้นงานค่ะ กลับชิ้นงานจะหมุนตามเข็มนาฬิกา หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดฝึกให้คล่องมือหยกแนะนำให้หมุน